อ่าสำหรับหัวข้อต่อมานะคะ จะเป็นหัวข้อแนวคิดเกี่ยวกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ จะเป็นหัวข้อเบาๆนะคะ หลังจากนี้จะไม่ได้ค่อยเน้นคำนวณสักเท่าไหร่ อ่าทฤษฎีแรกที่เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะเป็นทฤษฎีของการชนนะคะ เด็กๆจำคำภาษาอังกฤษไว้ด้วยนะคะ collision theory ทฤษฎีนี้เนี่ยจะอธิบายว่าถ้าเกิดว่าจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้อะลูก อนุภาคที่จะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้จะต้องมีการชนกัน ในทิศทางที่เหมาะสม แล้วก็ต้องมีพลังงานจลน์ที่มากพอจึงจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูกรณีของการเกิดปฏิกิริยาเคมีแบบการชนนะลูก ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ กรณีที่หนึ่ง จะเป็นการชนในแนวข้างๆ ลักษณะแบบนี้ โมเลกุลที่เป็นสีขาวคือโมเลกุลที่เป็นไฮโดรเจนนะคะ สองอะตอม คือหนึ่งโมเลกุล แล้วก็ไอโอดีน สองอะตอม คือหนึ่งโมเลกุล เป็นโมเลกุลสีม่วง ถ้าเกิดว่ามันชนกันในทิศทางนี้ การชนกันแล้วผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นอ่ะ มันยังคงเป็นแก๊สไฮโดรเจน และก็ยังคงเป็นไอโอดีนอยู่ สังเกตว่าสารตั้งต้นของเราคือไฮโดรเจนกับไอโอดีน เมื่อเปลี่ยนแปลงไปแล้วอ่ะ มันชนกันไปแล้วอ่ะลูก ยังคงเป็นสารเดิม แบบนี้จะถือว่าปฏิกิริยาตัวนี้จะไม่เกิดขึ้น ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นสารใหม่ ก็จะไม่เกิดปฏิกิริยาเคมี สำหรับกรณีที่สองนะคะ จะชนกันในแนวนี้ เวลามันเกิดปฏิกิริยาค่ะ มันจะเกิดไปเป็น ไฮโดรเจนไอโอไดด์ แล้วก็ไฮโดรเจนไอโอไดด์เกิดเป็นไฮโดรเจนไอโอไดด์ทั้งหมดสองโมเลกุล เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดเป็นสารใหม่ ดังนั้นอันนี้จะเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้ สำหรับ รูปภาพอันนี้นะคะ โจทย์ถามว่ารูปไหนเกิดปฏิกิริยาเคมี หนูก็ดูว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดเป็นสารใหม่ อันนั้นจะเกิดเป็นปฏิกิริยาเคมี แสดงว่ารูปนี้ ไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสารใหม่ใช่ไหม หน้าตาแบบเดิมเปียบเลย ก็จะไม่ใช่ปฏิกิริยาเคมี ตัวนี้ก็จะไม่ใช่นะลูก ส่วนตัวนี้จะเกิดเป็นปฏิกิริยาเคมีนั่นเอง เมื่อกี้นะคะ เราทราบไปแล้วว่าปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันมีการชนกันในทิศทางที่เหมาะสมนะคะ รวมทั้ง จะต้องมีพลังงานที่เกิดจากการชนกันนั้นนะอย่างน้อยที่สุดเท่ากับพลังงานก่อกำมันด้วย นอกจากทิศทางเหมาะสมแล้วพลังงานต้องมากพอนะคะ ถึงจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ ไอพลังงานที่มากพอค่ะ ก็คือ activation energy หรือว่าพลังงานก่อกำมัน เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว อี เอ ค่ะ มันคือพลังงานจำนวนน้อยที่สุดที่จะทำให้ปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าน้อยกว่านี้ก็จะไม่เกิดลูกนะคะ เหมือนเรามีพลังงาน เรากินข้าวไปเรามีพลังงาน เราจะเข็นก้อนหินก้อนหนึ่งข้ามภูเขาได้ ถ้าพลังงานเราไม่มากพอ เราก็จะเข็นก้อนหินก้อนนั้นข้ามภูเขาไปไม่ได้ หลักการเดียวกันเหมือนอนุภาคของสาร ถ้าพลังงานไม่มากพอปฏิกิริยาเคมีก็จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้า อี เอ มีค่ามากๆ เหมือนเราจะต้องใช้พลังงานในการเกิดปฏิกิริยามากค่ะ ปฏิกิริยาตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ช้า เพราะเราจะต้องใช้พลังงานมากในการเกิด ถ้า อี เอ มีค่าน้อยนะคะ เหมือนเราใช้พลังงานนิดเดียวปฏิกิริยาก็เกิดได้ ปฏิกิริยาก็จะเกิดขึ้นได้เร็ว ให้จำไว้ว่าถ้า อี เอ มีค่ามาก ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้ช้า ถ้า อี เอ มีค่าน้อย ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้เร็ว ทฤษฎีอีกตัวหนึ่งที่อธิบายอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็คือทฤษฎีสารเชิงซ้อนกัมมันต์นะคะ หรือว่า transition state theory นะคะ มันจะเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการอธิบายว่าสารตั้งต้น แล้วเกิดไปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ มันจะผ่านขั้นตอนใดบ้าง ตัวกราฟนี้นะคะ จะเป็นการอธิบายสภาวะที่อยู่ในสภาวะ transition state นะคะ สารตั้งต้นจะอยู่ในตำแหน่งนี้ลูก เวลาเราอ่านกราฟ ผลิตภัณฑ์ก็คือ product ก็คือจะอยู่ในตำแหน่งนี้ ก่อนที่สารตั้งต้นจะกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ มันจะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการที่สารตั้งต้นของเรามันรวมกันก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้รวมกันนะคะ แต่อันนี้สภาวะที่มันเกิดการรวมกันก่อนที่มันจะเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ มันจะเกิดสภาวะที่เป็นสภาวะ transition state ลูก มันเป็นกระบวนการก่อนการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นสภาวะณตำแหน่งนี้นะคะ จะเป็นสภาวะที่มีพลังงานสูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่เสถียร มันเป็นการยืดออกนะคะ กับการรอการเปลี่ยนไปเป็น product สภาวะตรงนี้จึงเป็นสภาวะที่ไม่เสถียร โจทย์จะชอบถามว่าสภาวะที่เป็น transition state หรือว่าตอนที่มันเกิดเป็นสารเชิงซ้อนกัมมันนะคะลูก มันอยู่ณตำแหน่งไหน ก็คืออยู่ณตำแหน่งนี้ สภาวะที่ไม่เสถียร อีกหัวข้อหนึ่งนะคะ จะเป็นหัวข้อที่ข้อสอบชอบออกนะคะ เขาจะให้กราฟแสดงการดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมีมา คล้ายๆกับกราฟเมื่อสักครู่นี้ แล้วให้หนูแยกประเภทว่ากราฟอันนี้จะเป็นกราฟเป็นดูดความร้อนหรือว่าคายความร้อน หลักการในการดูคือต้องรู้รายละเอียดของกราฟก่อนนะคะ ส่วนแรกก็คือมันจะมีเส้นของกราฟที่เป็นแกน x กับแกน y นี่คือแกน y นะคะ นี่คือแกน x อ่าเส้นที่เป็นแกน y คือพลังงาน คือ energy ค่ะ อาจจะมีหน่วยเป็นกิโลจูล เส้นแกน x คือการดำเนินไปของปฏิกิริยาจากซ้ายไปขวา ด้านซ้ายคือสารตั้งต้น ด้านขวาคือผลิตภัณฑ์ ตรงนี้คือสภาวะที่เป็นสารเชิงซ้อนกัมมัน หรือว่า transition state นะคะ กราฟที่เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้ามีพลังงานของสารตั้งต้นมากกว่าพลังงานของฝั่งของผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์จะเป็นพลังงานอยู่ตรงนี้ สารตั้งต้นจะมีพลังงานสูงกว่าผลิตภัณฑ์นะคะ มันจะเป็นกราฟที่เป็นแบบคายพลังงาน สังเกตเนี่ยลิ้นมันจะยาวๆเห็นปะ เหมือนเราแลบลิ้นออกมาลูก นี่คือปฏิกิริยาแบบคายพลังงานลูก นอกจากหนูจะรู้แล้วว่าลักษณะกราฟแบบนี้มันคือปฏิกิริยาคายพลังงานหรือว่าคายความร้อน จะต้องรู้ด้วยว่าตำแหน่งนี้คือสารตั้งต้น ตำแหน่งนี้คือผลิตภัณฑ์ ตำแหน่งนี้คือสารที่เป็นสารเชิงซ้อน แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าพลังงานที่เป็นพลังงานก่อกำมัน นะคะ หรือว่า อี เอ เป็นตำแหน่งไหน อันนี้คือพลังงานที่เป็น อี เอ นะคะ เส้นสีเขียว โจทย์ก็มักจะถามว่า อี เอ เป็นค่าเท่าไหร่ หนูก็จะไปดูความแตกต่างของพลังงานค่าตรงนี้ว่าเป็นเท่าไหร่ ก็จะตอบมาเป็นค่า อี เอ อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ Delta E หรือว่าพลังงานที่คายออกมาลูก พลังงานที่คายออกมาให้หนูวัดความแตกต่างของสารตั้งต้น กับผลิตภัณฑ์ว่าอยู่ตรงไหน ผลต่างของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ก็จะเป็น Delta E หรือว่าพลังงานที่คายออกมานั่นเอง กราฟอีกแบบหนึ่งนะคะ กราฟอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นกราฟที่เป็นปฏิกิริยาแบบดูดลูก endothermic reaction จำชื่อภาษาอังกฤษไว้ด้วยนะคะ exothermic reaction ก็คือปฏิกิริยาแบบคาย endothermic reaction คือปฏิกิริยาแบบดูด ถ้าเป็นปฏิกิริยาคายลูกสารตั้งต้นนะคะ พลังงานจะต่ำกว่าผลิตภัณฑ์ เส้นนี้คือสารตั้งต้นนะคะ เส้นนี้คือผลิตภัณฑ์ สารตั้งต้นจะมีพลังงานต่ำกว่าผลิตภัณฑ์ แบบนี้เรียกว่าปฏิกิริยาแบบดูด endothermic reaction ค่า อี เอ นะคะ เราจะวัดจากสารตั้งต้น จนถึงสูงสุดของภูเขาอะลูก มันจะวัดเป็นค่า อี เอ พลังงานก่อกำมัน และ Delta E จะคิดระหว่างผลต่างของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ อันนี้คือปฏิกิริยาแบบดูด อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูให้หนูดูว่าอันไหนดูดไหนคายตอบได้ไหมลูก ปฏิกิริยาด้านซ้ายค่ะ จะเป็นปฏิกิริยาแบบอะไรลูก แบบคายพลังงาน ปฏิกิริยาด้านขวาจะเป็นปฏิกิริยาแบบดูดพลังงาน มองง่ายๆแบบนี้ สารตั้งต้นอยู่ตรงตำแหน่งนี้ลูก reactant product คืออยู่ตำแหน่งนี้ อันนี้จะเป็นปฏิกิริยาแบบคายนะลูก อี เอ เป็นเท่าไหร่ ถ้าเราจะดู อี เอ ก็ให้เราดูว่าสารตั้งต้นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ก็ลากเส้นจืดมา ระยะจากสารตั้งต้นถึงความสูงของภูเขา เราจะเรียกมันว่า อี เอ ส่วนตัวที่เป็น Delta E อยู่ตรงไหนลูก ส่วนตัวที่เป็น Delta E ก็ให้เราลาก สารตั้งต้นนะ ว่าอยู่ตรงนี้ ผลิตภัณฑ์อยู่ตรงนี้ก็ลากเส้นผลิตภัณฑ์ลูก แล้วเราก็ดูความแตกต่างของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ว่าอยู่ตรงไหน อันนั้นก็จะเป็น Delta E อ่ามองออกนะคะ อี เอ วัดตั้งแต่สารตั้งต้นจนถึงความสูงของภูเขา Delta E ให้ดูว่าสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ห่างกันเท่าไหร่ ส่วนปฏิกิริยาข้อนี้คือปฏิกิริยาแบบดูดด้านขวาลูก สารตั้งต้นนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ จนถึงความสูงของภูเขา คือเราจะวัดตั้งแต่ตรงนี้เลยลูก ตั้งแต่สารตั้งต้นลากไปถึงความสูงสุดของภูเขา อันนี้จะเป็นอะไรนะ จะเป็น อี เอ ส่วน Delta E ก็ให้เราวัดสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ว่าต่างกันเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้คือผลิตภัณฑ์นะคะ product อ่า ต่างกันนะตำแหน่งนี้ลูก แสดงว่าตรงนี้ก็คือ Delta E นั่นเอง อ่า ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ปฏิกิริยา A บวก B กลายมาเป็น C ลูก ถ้าเกิดว่าโจทย์ให้พลังงานก่อกัมมันของปฏิกิริยาไปข้างหน้าคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลจูล แล้วก็ปฏิกิริยาย้อนกลับคือ หนึ่งร้อยสี่ กิโลจูล โจทย์ถามว่ามันเป็นดูดหรือคาย ถ้าไปข้างหน้า อี เอ สูง ก็ต้องเป็นดูดลูกนะคะ ปฏิกิริยาไปข้างหน้าให้เราเขียนตรงนี้นะคะ เป็นสารตั้งต้น เริ่มต้นจากสารตั้งต้น เกิดการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ กลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ อ่ะ คุณครูก็จะเขียนว่าตรงนี้คือสาร A ลูก A บวก B ดำเนินไปจนเกิดไปเป็น C ที่เป็นผลิตภัณฑ์ สอง C นะคะ คราวนี้หลักการของเราก็คือให้เราเขียนเส้นของค่า อี เอ ที่เป็นปฏิกิริยาไปข้างหน้า ปฏิกิริยาไปข้างหน้าคือดำเนินไปแบบนี้ แต่ถ้าปฏิกิริยาย้อนกลับให้มองผลิตภัณฑ์กลายเป็นสารตั้งต้น แล้วก็ย้อนกลับมาแบบนี้ นี่คือปฏิกิริยาย้อนกลับ ไปข้างหน้าคือจะเป็นแบบดูด ถ้าย้อนกลับก็จะกลายเป็นแบบคาย อ่าทำทีละอันนะลูก ปฏิกิริยาที่เป็นไปข้างหน้าก่อน อี เอ สำหรับปฏิกิริยาไปข้างหน้าก็จะวัดตรงนี้เป็นสารตั้งต้น จนถึงความสูงของภูเขา นะตำแหน่งนี้คือค่า อี เอ ที่เป็นปฏิกิริยาไปข้างหน้านะคะ อี เอ forward นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลจูล ถ้าเป็น อี เอ สำหรับปฏิกิริยาย้อนกลับคือ backward ค่ะ แล้วเราก็จะวัดเส้นนี้นะคะ เป็นความสูงของภูเขา วัดระยะนะคะ จากตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งนี้ลูก เป็นค่า อี เอ แต่เป็น อี เอ สำหรับ backward ค่ะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ กิโลจูล โจทย์ถามว่าปฏิกิริยาเนี้ย ถ้าเรามองจากซ้ายไปขวาลูกเป็นดูดหรือคาย ก็ต้องตอบว่าดูด ดูดหรือคายพลังงานเท่าไหร่ลูก เราก็จะมาคิดตำแหน่งที่เป็นระยะห่างระหว่างสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ สารตั้งต้นอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ระยะห่างระหว่างสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ก็คือตำแหน่งนี้ Delta E ก็ได้นะคะ หรือว่า Delta H ก็ได้ลูก ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ลบ หนึ่งร้อยสี่ ก็จะตอบ ห้าสิบ กิโลจูล สำหรับตัวอย่างข้อที่สองนะคะ จะเป็นคำถามภาษาอังกฤษลูกฝึก ดูโจทย์ที่เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ เพราะว่าข้อสอบอาจจะออกเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็ได้ลูก โจทย์บอกว่ากราฟนี้ดูดหรือคาย endothermic แปลว่าดูดค่ะ exothermic แปลว่าคาย เมื่อเรามองกราฟอะพลังงานที่เป็นสารตั้งต้นมันอยู่ต่ำ ผลิตภัณฑ์จะอยู่สูงกว่า แบบนี้จะเป็นแบบดูด ดูปฏิกิริยาแบบดูด ก็คือ endothermic แล้วถามว่าให้หา determine แปลว่าหา ให้หา heat of reaction คือ delta E ค่ะ ว่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าเราจะหา delta E ก็คือคิดระยะห่างระหว่างสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ค่ะ เราก็จะคิดเส้นนี้ สูงไปถึงเส้นนี้ว่าระยะห่างระหว่างสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์มันเป็นเท่าไหร่ ก็คือเอา หนึ่งร้อยลบห้าสิบ ใช่ไหมลูก ก็จะเป็น ห้าสิบ กิโลจูล สำหรับข้อต่อมานะคะ ให้เรา determine the activation energy ก็คือให้หาค่า อี เอ ว่าเป็นเท่าไหร่ อี เอ จะวัดจากสารตั้งต้น จนถึงความสูงของภูเขาเสมอ เราก็จะวัดจากระยะของสารตั้งต้น จนถึงความสูงของภูเขาว่าเป็นเท่าไหร่ ก็เอา สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ลบกับ ห้าสิบ ก็จะได้ สองร้อย กิโลจูล อันต่อมาค่ะ ให้หาว่า activated complex อะค่ะ จะมีพลังงานเป็นเท่าไหร่ activated complex ก็คือณตำแหน่งที่เป็นจุดสูงสุดของภูเขาคือตำแหน่งนี้ พลังงานก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ กิโลจูล Determine the reverse activation energy reverse ก็คือย้อนกลับลูก หาค่า อี เอ สำหรับปฏิกิริยาย้อนกลับ อี เอ สำหรับปฏิกิริยาย้อนกลับจะเป็นเท่าไหร่ให้ดูจากฝั่งของผลิตภัณฑ์ ว่าผลิตภัณฑ์มันอยู่ตำแหน่งไหน ให้มองผลิตภัณฑ์เป็นสารตั้งต้น ก็คือมองตำแหน่งนี้เป็นสารตั้งต้น จนไปถึงจุดสูงสุดของภูเขา ก็จะเป็น อี เอ สำหรับปฏิกิริยาย้อนกลับ ก็เอา สองร้อยห้าสิบ ลบกับ หนึ่งร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลจูล จะเป็น อี เอ สำหรับปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะสำหรับข้อที่สามค่ะ ให้กราฟรวมกันมาค่ะ ให้กราฟรวมกันมาเป็นปฏิกิริยาสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งให้มองแค่จบจุดนี้ ขั้นตอนที่สองให้เริ่มจากจุดนี้มาถึงจุดนี้เป็นปฏิกิริยาขั้นที่สอง แล้วก็ปฏิกิริยาขั้นที่สาม มีปฏิกิริยาสามขั้นตอนรวมกันอยู่ในนี้ ถ้าเรามองจากซ้ายไปขวา ก็คือปฏิกิริยาที่ดำเนินไปข้างหน้า ดังนั้นขั้นที่หนึ่งก็จะเป็นปฏิกิริยาแบบดูด ขั้นที่สองค่ะ จะเป็นปฏิกิริยาแบบคาย ขั้นที่สามค่ะ ก็จะเป็นปฏิกิริยาแบบคาย ส่วนปฏิกิริยารวมให้ดูอย่างนี้ลูก ให้รวมว่าสารตั้งต้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อยู่ตรงนี้ เราก็มองแบบโดยรวมอะค่ะ ก็จะเป็นปฏิกิริยาแบบคาย ขั้นกำหนดอัตรา คือขั้นที่เป็นตัวแทนของปฏิกิริยาลูก เราจะเอาขั้นที่เกิดช้าที่สุดเป็นตัวแทนของปฏิกิริยา ดูยังไงว่าเกิดช้าค่ะ เกิดช้าๆคือ อี เอ สูงสูง ขั้นที่เกิดช้าที่สุดก็คือ อี เอ สูงสูง ดังนั้นในแต่ละขั้นหนูก็ต้องไปหา อี เอ ให้ได้ก่อนว่าใคร อี เอ สูงที่สุด ถ้าเรามองเป็นปฏิกิริยาไปข้างหน้า อี เอ สำหรับปฏิกิริยาที่หนึ่ง จะมีความสูงคือเส้นสีชมพู อี เอ สำหรับปฏิกิริยาขั้นที่สอง จะสั้นจิ๊ดเดียวเองลูก สั้นจิ๊ดเดียวคือเส้นสีเขียว นี่คือ อี เอ สำหรับปฏิกิริยาขั้นที่สอง และปฏิกิริยาขั้นที่สาม อี เอ เท่าไหร่ลูก ขั้นที่สามคุณครูให้เป็นสีแดงแล้วกันนะ อ่า ขั้นที่สาม เมื่อเราเทียบ อี เอ สำหรับขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สามแล้ว เราพบว่าขั้นที่สามอะค่ะจะเกิดช้าที่สุด เพราะว่า อี เอ ของมันสูงที่สุด อันนี้สำหรับปฏิกิริยาที่ไปข้างหน้า ถ้าเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับ ให้เรามองว่าตรงนี้คือสารตั้งต้น และให้มองว่าตรงนี้คือผลิตภัณฑ์ อ่า ปฏิกิริยาที่หนึ่งก็คือให้มองจากตรงนี้ไปอย่างนี้ ปฏิกิริยาที่หนึ่ง ปฏิกิริยาที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบคายลูก ปฏิกิริยาที่สองค่ะ จะเป็นแบบอะไรลูก จะเป็นแบบดูด ปฏิกิริยาที่สามค่ะ ก็จะเป็นแบบดูดเหมือนกัน มันจะสลับกันเห็นปะลูก มันจะสลับกัน ปฏิกิริยารวมค่ะ ให้มองตรงนี้เป็นสารตั้งต้น แล้วก็มองตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็จะเป็นปฏิกิริยาแบบดูด อ่ะ คราวนี้ดูขั้นกำหนดอัตราค่ะ ขั้นกำหนดอัตรา เราจะมองตรงนี้ค่ะ เป็นค่า อี เอ สำหรับปฏิกิริยาที่สาม อี เอ สำหรับปฏิกิริยาที่สอง และ อี เอ สำหรับปฏิกิริยาที่หนึ่ง สำหรับขั้นกำหนดอัตราก็จะเป็นขั้นที่สามนั่นเอง สำหรับตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ โจทย์ให้เส้นที่เป็นการดำเนินไปของปฏิกิริยามาแล้วลูกเป็นกราฟ โจทย์ถามว่าลูกศรเส้นไหนค่ะที่เป็น activation energy สำหรับปฏิกิริยาที่เป็น forward ก็คือปฏิกิริยาไปข้างหน้า เราคิด อี เอ จากสารตั้งต้นเสมอจำไว้นะคะ อี เอ จากสารตั้งต้นก็มองว่าอันนี้จะสารตั้งต้นจ้านะคะ อันนี้คือความสูงของภูเขาจ้ะ แล้วเราก็วัดค่า อี เอ ดังนั้นเส้นที่เป็นค่า อี เอ สำหรับปฏิกิริยาไปข้างหน้าก็คือเส้น B นั่นเอง ก็ตอบข้อสอง อันนี้คือข้อสอบเก่าโรงเรียนเราลูก ตัวอย่างข้อที่ห้านะคะ เป็นปฏิกิริยาที่เป็นปฏิกิริยาแบบคาย โจทย์ให้เป็นปฏิกิริยาแบบคายมาค่ะ เราก็ให้พลังงานเกาะกับมันมาด้วย ให้เขียนกราฟแสดงการดำเนินไปของปฏิกิริยา หลักในการเขียนก็ให้เขียนกราฟแบบคาย พลังงานของผลิตภัณฑ์จะต้องอยู่ต่ำกว่าสารตั้งต้น อันนี้คือสารตั้งต้นนะลูก อันนี้คือผลิตภัณฑ์ ค่าที่เป็นพลังงานเกาะกับมันก็คือค่า E อะไรคะ อี เอ อี เอ จะต้องวัดจากสารตั้งต้นจนถึงความสูงของภูเขาเสมอ เราก็ลากสารตั้งต้นอยู่ตรงนี้ ความสูงของภูเขาอยู่ตรงนี้ ดังนั้นระยะที่เป็นความสูงของภูเขากับสารตั้งต้นก็คือค่า E อะไรลูก อี เอ อี เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลจูล แล้วก็ให้ค่าพลังงานของการคายมาด้วยว่าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลจูลเช่นเดียวกัน ระยะของความสูงของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ก็คือ เดลต้า E เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลจูล สำหรับตัวอย่างข้อที่ห้านะคะ การดำเนินไปของ A ที่ทำปฏิกิริยากับ B เกิดมาเป็น C และ D ค่ะ A กับ B คือสารตั้งต้น และ C กับ D คือผลิตภัณฑ์ ถ้าเกิดว่าเรามองปฏิกิริยาที่ไปข้างหน้าแบบนี้ ถ้าเรามองปฏิกิริยาย้อนกลับ C กับ D ก็จะกลายเป็นสารตั้งต้น และ A กับ B ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ อ่ะ คราวนี้โจทย์ถามอะไรบ้างลูก โจทย์ถาม อี เอ ของปฏิกิริยาไปข้างหน้าค่ะ อี เอ ของปฏิกิริยาไปข้างหน้าก็จะวัดจากสารตั้งต้น จนถึงความสูงของภูเขา ระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็จะเป็นค่า อี เอ ของปฏิกิริยาที่ไปข้างหน้า เท่าไหร่ลูก หนูก็ไปดูว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ป่ะ กับตรงนี้คือเท่าไหร่คะ อ่ะ อันนี้จะเป็นช่องละสี่นะคะ สี่สิบสี่ สี่สิบแปด แล้วก็ห้าสิบสอง อ่ะ ขออนุญาตเขียนไว้เลยนะคะ อ่ะ ดังนั้นหมายความว่าตรงนี้คือ ห้าสิบสอง แล้วตรงนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ความสูงของ อี เอ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบกันกับ ห้าสิบสอง เท่ากับ หกสิบแปด กิโลจูลนะคะ สำหรับค่า อี เอ ของปฏิกิริยาที่ไปข้างหน้า โจทย์ถาม อี เอ สำหรับปฏิกิริยาย้อนกลับลูกว่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าเป็น อี เอ ย้อนกลับให้เรามอง C กับ D เป็นสารตั้งต้น แล้วจนถึงความสูงของภูเขา ดังนั้นระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่า อี เอ สำหรับปฏิกิริยาที่เป็นย้อนกลับ เราก็จะต้องมองตั้งแต่จุดที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ ยี่สิบ ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ ยี่สิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลจูล อี เอ สำหรับปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะ ดูดหรือคายพลังงาน ถ้าเรามองสำหรับปฏิกิริยา ถ้าโจทย์ไม่บอกว่าไปข้างหน้าหรือย้อนกลับ ให้มองว่าไปข้างหน้านะคะ ดูดหรือคายพลังงานลูกสำหรับปฏิกิริยาที่ไปข้างหน้าก็คือปฏิกิริยาแบบคายพลังงาน คายเท่าไหร่ คายเท่าไหร่ก็ต้องมาดูระยะห่างของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ค่ะว่าเป็นเท่าไหร่ สารตั้งต้นอยู่ตรงนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์อยู่ตรงนี้ค่ะ ระยะห่างของสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ก็คือระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้ เป็น เดลต้า E นะคะ จะเท่ากับ ห้าสิบสอง ลบกับ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบสอง กิโลจูล ก็ตอบคายพลังงานเท่ากับ สามสิบสอง กิโลจูล ถ้าเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ที่เป็น เดลต้า E จะต้องเขียนเครื่องหมายติดลบนะคะ ก็จะเป็นลบ สามสิบสอง กิโลจูล เครื่องหมายลบคือปฏิกิริยาที่เป็นแบบคาย ถ้าเราเขียนคำว่าคายแล้วก็ไม่ต้องเขียนลบ ลบก็คือสัญลักษณ์ของการคายพลังงานนั่นเอง กลไกของปฏิกิริยานะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า reaction mechanism นะคะ ปฏิกิริยาเคมีบางปฏิกิริยาก็สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายๆ หรือเกิดการชนกันเป็นครั้งเดียวก็เกิดได้ แต่ปฏิกิริยาส่วนมากลูก มันจะไม่ได้เกิดการชนกันแค่ครั้งเดียวแล้วจะเกิดได้ ส่วนมากก็จะเกิดหลายขั้นตอน อย่างเช่นแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ค่ะ กว่าที่มันจะเกิดไปเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์นั้นจะต้องผ่านปฏิกิริยาย่อยทั้งหมด สอง ขั้นตอน เราเรียกการแสดงขั้นตอนย่อยที่เกิดขึ้นตามลำดับอันนั้นว่ากลไกของปฏิกิริยาลูก แล้วก็เรียกสารที่เป็นตัวกลางในการเกิดปฏิกิริยาว่าสารมัธยัสถ์หรือว่า intermediate อย่างเช่นปฏิกิริยานี้เราจะถือว่าตัวไดไนโตรเจนไดออกไซด์เป็นสารมัธยัสถ์หรือว่า intermediate เพราะว่าเป็นตัวกลาง เป็นผลิตภัณฑ์แล้วเกิดมาเป็นสารตั้งต้นได้อีกเนี่ยค่ะ อันนี้คือสาร intermediate อ่ะอย่างตัวอย่างข้อที่หก เด็กๆทราบไหมคะว่าสารใดเป็น intermediate ก็คือสารที่เป็นตัวกลางของสองปฏิกิริยาลูก เป็นผลิตภัณฑ์ในขั้นตอนแรก และเป็นสารตั้งต้นในขั้นตอนที่สองค่ะ ดังนั้นไนโตรเจนไตรออกไซด์ค่ะ จึงถือว่าเป็น intermediate อ่ะคราวนี้จำนวนโมเลกุลของสารตั้งต้นในปฏิกิริยาย่อยเราเรียกว่า molecularity ค่ะ มันก็จะแบ่งปฏิกิริยาย่อยของเราอ่ะ เป็นสามแบบ คือปฏิกิริยาย่อยที่มีสารตั้งต้นที่เกี่ยวข้องแค่หนึ่งโมเลกุล สองโมเลกุล แล้วก็สามโมเลกุล ถ้าเป็นหนึ่งโมเลกุล เราจะเรียกกระบวนการอันนี้ว่าแบบหนึ่งโมเลกุล ถ้ามีสารตั้งต้นเกี่ยวข้องสองโมเลกุล ก็จะเป็นกระบวนการแบบสองโมเลกุล ถ้ามีสารตั้งต้นเกี่ยวข้องสามโมเลกุล ก็จะเป็นกระบวนการแบบสามโมเลกุล ให้ดูที่สารตั้งต้นเป็นหลัก สำหรับตัวอย่างข้อที่หกค่ะ โจทย์ถามว่าปฏิกิริยาที่กำหนดอะค่ะ เป็นกระบวนการแบบใด เกี่ยวข้องกับสารตั้งต้นกี่โมเลกุล เป็นกระบวนการแบบหนึ่งโมเลกุล สองโมเลกุล หรือสามโมเลกุล อ่ะเด็กๆจะต้องดุลสมการก่อนนะคะ ถึงจะทราบจำนวนโมลของสารตั้งต้นที่ทำปฏิกิริยาจริงๆว่าเป็นเท่าไหร่ เราก็ไปดูว่า N สองตัว ตรงนี้ก็ต้องเป็นสองตัวด้วย ทำให้ออกซิเจนเป็นสี่แล้ว ดังนั้นสมการนี้ก็ถือว่าเป็นสมการที่ดุลแล้ว แบบนี้เราไปดูว่าสารตั้งต้นคือหนึ่งโมเลกุล หนึ่งโมล ไม่มีเลขข้างหน้าก็คือหนึ่งโมล แบบนี้ก็จะเป็นกระบวนการแบบหนึ่งโมเลกุลหรือว่า unimolecular ข้อที่สองค่ะ เด็กๆก็ดุลสมการเหมือนกันค่ะ เอ็น โอ บวกออกซิเจนค่ะ N เท่า O เท่าแล้ว เรามีสารตั้งต้นทั้งหมดสองโมลค่ะ อันนี้หนึ่งโมล อันนี้อีกหนึ่งโมล รวมเป็นสองโมเลกุล ก็จะเป็นกระบวนการแบบไบโมเลกุลาร์หรือว่ากระบวนการแบบสองโมเลกุล สำหรับอีกข้อหนึ่งค่ะ เด็กๆดูสมการ โบรมีนสองอะตอมก็ใส่สองค่ะ เอ็น โอ ก็เลยต้องเป็นสองด้วย หมายความว่าหนูจะมีสารตั้งต้นทั้งหมดสามโมเลกุล ก็จะเป็นกระบวนการแบบ termolecular นะคะ